โอเคครับผมก็วันนี้นะครับเราก็อยู่กันใน Roblox แล้วครับอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Wizard West ผมอ่านถูกหรือเปล่า ไม่รู้ว่าชื่อนี้หรือเปล่านะครับ ก็ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาเป็นตำรวจนะ เพราะว่าผมมี skill เนี่ย skill ที่4อ่ะ มันสามารถแบบจับได้นะฮะ เมื่อกี้โดนตีนะครับยังไม่ได้รู้เรื่องเลยผมจะมาจับโจรนะครับถ้าเราจะดูโจรนะครับนี่นะครับโจรก็จะมีอักษรแดงๆนะครับเป็นจุดแดงๆนะอันนี้ก็เป็นโจรนะครับผมก็วันนี้นะครับผมมีภารกิจนะครับก็คือการจับโจรเข้าคุกนั่นเองเฮ้ยใครอ่ะใครมาแถวนี้อ่ะนี่ก็โจรนะครับคนที่มีเลขตามเนี่ยเพราะว่าไปปล้นธนาคารมานั่นเองถ้าเข้ามาขายของนี้ผมจับเลยเรียบร้อยผมใช้ skill 4นะครับมันจะเป็น skill แบบจับแบบล็อกตัวนี่เข้ามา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  ไม่ทันนะ <laughs> แดชไปโอ้ไปแล้วว่า ขี่ไม้กวาดตามได้นะครับจริงๆอ่ะ let's go สอยเข้าลงมาได้นะ นี่โดนโดนโดน โดนตายเรียบร้อย อันนี้คือผมฆ่าเขาตายเลย <laughs> เขาหลุดปิวไปดูแล้วโอเคต้องหาจับโจรใหม่นะครับมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับแบบนี้ก็แบบใช้พลังเวทมนต์สู้กันแล้วก็ฟาร์มตอนนี้ยังไม่มีโจรนะเดี๋ยวไปหาไอ้นี่ละกันตีรอ โอ้ หาฟาร์มรอครับรอพวกโจร หวังว่าจะได้ของดีๆนะครับอันนี้ก็ขายได้1,000 กว่าบาทนะอันนี้ นี่ที่เราได้มาเมื่อกี้นาฬิกาได้1,500ธนาคารยังไม่เกิดเดี๋ยวรอธนาคารเกิดก็ได้ ขายของแป๊บ อ๋อเลย นี่ได้มา3,000ตึงๆ10,000นี่ก็เอาไปซื้อของตัวนี้นะครับนี่เวทมนต์ ก็จะเป็นพวก up skill อะไรประมาณนี้ แต่ตอนนี้ผมกำลังจะ up สายฟ้าอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าสมมติว่ามีคนไปตีนะมันจะเป็นการปล้นอะแล้วแบบอันนี้คือไม่กล้ามีใครเข้านะถ้าแบบมีคนวิ่งเข้าไปในเขตน่ะมันจะทำการแบบเหมือนว่าให้ค่าหัวมา เหมือนเราทำผิดกฎหมายประมาณเนี้ยปลดล็อก10,000ได้อะไรอะ ได้ชุดเหรอ แค่ชุดเหรอ เวทมนต์ เดี๋ยวดูสิชุดดำ ไม่บวกอะไรเลยเหรอทุกคน แต่ชุดนี้มันบวกอะเนี่ยมันบวกพลังชีวิต5นะโอ้แต่ชุดไม่บวกนะแต่แบบใส่แล้วแบบมันจะกลายเป็นสีพวกนี้โอ้โหโคตรเท่ โอ้ยโคตรเฟี้ยวนี่มีคนปล้นมีคนปล้นมีคนปล้นดูสิ นี่ ไหนอยู่ไหนอะ โอ้ skill ไม่ <laughs> ผมบินไม่ได้ มันไม่มีมานะ จับ เรียบร้อย คุณโดนผมจับกุม จับกุม <laughs> เนี่ยผมได้เงินมา 1,500 เดี๋ยวไอ้นี่โดนต่อนะ ผม warp หนีก่อน มันเป็น skill หลบนะครับ โดน โบ ไปไหนแล้วอะ โอ้ย โอ้ยไอตัวนี้มาอีกแล้ว นี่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 ไอคนนี้ไอคนนี้ไอคนนี้ คนนี้เป็นโจร คนนี้เป็นโจร น้องอย่าฆ่าเขา พี่จะจับ จับกุม <laughs> จับกุม จับหมด เฮ้ยที่คนนี้ คนนี้ คนนี้เป็นอีก หายไปแล้ว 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 โคตรโหดเลยคนเนี้ย เอาหายไปไหนแล้ว เว้ยคนนี้โหดมากอ่ะ โอ้ไปแล้ว หนีไปแล้ว นี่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 เขาใส่กันอยู่ ผู้พดุงความยุติธรรม เรียบร้อย ตาย ถ้าเราไม่ติดค่าหัวเราผู้เล่นไม่สามารถตีเราได้นะ นอกจากพวกที่เปิด PVP จะมาเปิดเราก่อน ผมจะบอกเลยนะครับ ว่าถ้าใครติดค่าหัวนะ คนในเซิร์ฟพร้อมจะลุมคุณตลอดเวลานะ นี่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 คนนี้ น้อง ปลดอาวุธที่มือ อุ้ย ทุกคนตกแมป โอ้ อะไรอ่ะ โอ้ อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย คนนี้ คนนี้ เฮ้ย หลบ คุณเป็นโจรเหรอครับ โดนสิ มาเจอผมพอดีนะ พอดีผมเป็นตำรวจนะคะ <laughs> จับแล้วมันก็อยู่ในนี้แหละ ผมเป็นตำรวจนะครับ โทษทีนะครับ เรียบร้อย โดนจับ อันนี้หรือเปล่าคนไม่ดี เข้าไปเลยเนาะ เรียบร้อย โดน ฮะ วิ เบิ่ม จับเข้าเรียบร้อยอุ้ยมีคนปล้นมีคนปล้นนี่พวกปล้นพวกปล้นดัก เฮ้ยไปดิน้องไปดิ รออะไรอ่ะ พี่มาแล้วน้อง ผู้ประดุงความยุติธรรม โดนโดนโดน โดน โดนฮะ บึ้ม เรียบร้อยตายผมฆ่าหมดอ่ะไม่สนอ่ะ ผมคือผู้ประดุงความยุติธรรมผมบอกแล้วถ้าใครมีค่าหัวในเซิร์ฟอ่ะทุกคนในเซิร์ฟพร้อมจะฆ่าคุณเสมอ อ่ะหายไปไหนแล้ว ขออนุญาตตาม ปล้นแล้วหรอ โอ้ยอีกแล้ว เรียบร้อย จะไปไหนจะไปขายของอะไรหรอเองรีบไปเปล่า เรียบร้อยขออนุญาตจับกุมตำรวจ ริบเงิน500อุ้ย นี่ก็เหมือนกัน ชิวเนาะ ชิวเนาะพี่ ชิวเนาะพี่ชิวเนาะ อะไรมันด่าผมอ่ะ ชิวชิวหรอชิวหรอยืนชิวเลยนะมีค่าหัวเนี่ย ยืนชิวเลยโอ้โหโคตรเยอะ ขออนุญาตตามตัวนี้ เฮ้ยตกแมป ลาก่อนน้องชาย <laughs> พี่ไม่ได้ตั้งใจจะเองตกแบบเว้ย ลาก่อนน้อง พี่ขอโทษ ไอ้คนนี้คนนี้คนนี้ผมเคยเจอที่ร้านขายของ ผมไล่ เรียบร้อยฮะไม่ตาย ตายแล้วอันนี้ต่อ บึ้ม เรียบร้อยตาย สวย อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ ขออนุญาตจับกุมนะครับคุณสุดหล่อ อันนี้คุณทำอะไรไว้ครับ ไปเข้าคุก <laughs> มันก็คงงงเฮ้ยกูโดนจับได้ไงวะ คุณทำร้ายผู้อื่นนะครับผมขออนุญาตจับกุม โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ แล้วเจอกัน